สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ หรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผม วันนี้250 บาทครับผมทุกรายการเลยครับส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผม แต่ถ้าพี่ๆท่านใดซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ400 บาทเหมือนเดิมครับผม มาเริ่มเป็นรายการที่1เลยครับ วันนี้ก็ได้พระนางพญามา3องค์ครับผมวันนี้ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นพระนางพญารายการที่1นะครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นหมายเลข1นะครับ หรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนทักไลน์หรือโทรมาแจ้งปิดกับผมก่อนได้เลยนะครับไม่ต้องรอดูให้จบคลิปก็ได้นะครับ นี่ครับนี่เป็นหมายเลข1ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข2ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นหมายเลข2นะครับ นี่ครับ นี่ครับผมหมายเลข2ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระนางพญาครับผมหมายเลข3ครับผม นี่ครับหมายเลข3ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จครับผมหมายเลข4ครับผมอันนี้น่าจะเป็นของหลวงปู่เผือกนะครับผมเนี่ย ถ้าไม่ใช่ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเนี่ย นี่จะเป็นพระสมเด็จ นะครับหมายเลข4ครับผม นะครับ ครับผมหมายเลข4ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข5ครับผม นี่ครับหมายเลข5ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระกิ่งครับผมหมายเลข6ครับผม อันนี้เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมครับผมวัดละหารไร่รุ่นไตรมาสครับผมนี่ เป็นพระกิ่งครับผมอันนี้ กิ่งดังนะอันนี้ กิ่งดัง นี่ก็จะเป็นหมายเลข6นะครับเป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมครับผม นี่ครับหมายเลข6ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข7ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นหมายเลข7นะครับ ครับหมายเลข7ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข8ครับผม จะเป็นหมายเลข8นะครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม ครับผม นี่ก็จะเป็นพระสมเด็จหมายเลข8ครับผม หรือว่า ท่านใดครับผมถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนก็ ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งปิดกับผมได้เลยนะครับวันนี้2องค์400บาทครับผมนี่หมายเลข8ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จอันนี้เป็นสมเด็จปกโพครับผมหมายเลข9ครับผม นี่ครับ นี่ครับหมายเลข9ผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข10ครับผม ครับหมายเลข10ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข11ครับผม ครับหมายเลข11ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข12ครับผม อันนี้เป็นพิมพ์สองหน้านะครับเนี่ยหมายเลข12ครับผม นี่ครับหมายเลข12ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข13ครับผม นี่ครับผมอันนี้เป็นหมายเลข13นะครับ นี่ครับหมายเลข13ผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข14อันนี้เป็นพระพุทธชินราชครับผมนี่ เป็นพระพุทธชินราชเป็นหมายเลข14นะครับนี่ นี่ครับหมายเลข14ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข15ครับผมอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดหลังเตารีดครับผม เป็นหมายเลข15นะครับ นี่ครับหมายเลข15ผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข16อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงได้มา2องค์ครับผมอันนี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ นี่ครับปี2503ครับผม นี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดง ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ หรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนก็ ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นหมายเลข16ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข17อันนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับผมนี่ เป็นหมายเลข 17 นะครับผม อันนี้2องค์400 บาทเหมือนเดิมครับผม แต่ถ้าองค์เดียวก็250 บาทครับผม ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผม เก็บเงินปลายทางไม่ได้บวกค่าบริการเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผม จ่ายเงินแค่ค่าของเท่านั้นนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหมายเลข 17 ครับผม ราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข 18 อันนี้เป็นพระ 25 ศตวรรษครับผม เป็นหมายเลข 28 นะครับ นี่ครับ หมายเลข 28 ครับผม ราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข 29 ผม อันนี้เป็นสมเด็จวัดเกตครับผม นี่ก็จะเป็น 7 ชั้นครับผมเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 ชั้นครับผม อกตันครับผมนี่ อันนี้ก็เป็นวัดเกต 7 ชั้นอกตันครับ นี่ครับ หมายเลข 19 ครับผม ราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 20 ครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับผม เหรียญห่วงเชื่อมครับผม นี่เป็นหมายเลขที่ 20 นะครับ นี่ครับ หมายเลขที่ 20 ครับผม ราคา250 บาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ